หลังจากที่โปต้านะครับขอครูเบียร์แต่งงานริมชายหาดสุดท่ามกลางความโรแมนติกนะครับที่ผ่านมาทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างร่วมยินดีนะครับโดยไม่น้อยล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครูบีและโปต้าเนี่ยได้เดินทางไปที่กาฬสินธุ์นะครับบ้านของฝ่ายหญิงและครอบครัวของครูเบียร์นะครับก็ได้จัดพิธีผูกแขนนะครับให้กับทั้งคู่ซึ่งก็มีคนในครอบครัวนะครับร่วมพิธีกันอย่างมากซึ่งในระหว่างที่ผูกแขนอยู่นั้นนะครับโปต้าเนี่ยก็ได้ถือโอกาสนะครับขอครูเบียร์กับแม่ฝ่ายหญิงว่าซึ่งโปต้าเนี่ยถามแม่เบียร์ว่าสินสอดเท่าไหร่ครับคนนี้ได้ไปเนี่ยเท่าไหร่ผมก็สู้ครับแม่หลังจากที่โปต้าพูดจบนะครับทำเอาญาติพี่น้องเนี่ยโห่ร้องนะครับและปรบมือด้วยความฟินเมื่อได้เห็นฝ่ายชายแสดงความจริงใจที่มีต่อครูเบียร์อีกด้วยนอกจากญาติๆแล้วเนี่ยแฟนๆก็ได้เห็นคลิปเนี่ยพากันจิกหมอนไปตามๆกันมาต่อที่หนึ่งข่าวนะครับกลายเป็นดราม่าร้อนแรงที่ทำให้แฟนคลับนะครับวงอินดี้ร็อกชื่อดัง OnlyMonday นะครับใจสั่นไปตามๆกันเมื่อมีผู้ใช้ X รายหนึ่งนะครับออกมาโพสต์ถึงธีร์นักร้องนำว่ามีพฤติกรรมเนี่ยนอกใจแฟนสาวซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแถมฝั่งหญิงเนี่ยยังออกมาไลฟ์สดแฉพฤติกรรมด้วยโดยเนื้อหานะครับที่ชาวเน็ตเนี่ยได้ฟังทันนะครับระบุประมาณว่านอกใจแฟนไม่ต่ำกว่าสิบครั้งอาจจะถึงยี่สิบครั้งนะครับฝ่ายหญิงเนี่ยรู้หมดแต่ก็ยอมในการนอกใจนะครับก็มีการนัดเจอนอกรอบนอกกายครบเลยคนรอบตัวเนี่ยรู้หมดและมีหลักฐานถึงขั้นเป็นคลิปเสียงหรือวิดีโอด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับหนุ่มธีร์เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงบนโลกโซเชียลว่าสวัสดีครับจากเรื่องราวระหว่างผมกับน้องเบลในโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นนั้นในช่วงเวลาที่เราคบกันเนี่ยผมยอมรับกับเบลว่ามีการนอกใจเกิดขึ้นซึ่งสิ่งที่ทำให้เบลเนี่ยรู้สึกแย่มาตลอดผมรู้ดีครับรู้ดีความผิดที่เกิดขึ้นผมรู้สึกแย่กับการกระทำของตัวผมเองจนมาถึงวันที่เราตกลงว่าเลิกกันเราเลิกกันด้วยเหตุผลที่เราเดินไปต่อด้วยกันไม่ไหวแล้วผมยอมรับในทุกๆการกระทำของผมนะครับที่ทำลงไปมันถูกต้องแล้วครับที่เบลเนี่ยออกมาพูดซึ่งผมคิดว่าเบลเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดออกมาเพราะผมเป็นคนที่ทำให้เขาเสียใจสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอโทษเบลอีกครั้งรวมถึงขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังกับตัวผมขอโทษจากใจจริงๆครับคำชี้แจงดังกล่าวนะครับคงถูกเป็นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่องนะครับตายแล้วครับวงการบันเทิงในช่วงนี้เป็นอะไรไปเนี่ยข่าวดารานอกใจนักร้องนอกใจเนี่ยออกมากันแทบไม่หยุดเอาละครับสำหรับเรื่องนี้เจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับคือในเรื่องนี้เจ้าตัวคือเขาเลิกกันมาแล้วแล้วเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษงานนี้ครับมันก็ก็อยู่ที่ว่าทั้งแฟนเพลงเอ่ยอะไรเอ่ยจะจะให้อภัยเขาไหมแล้วก็ยังติดตามผลงานเขาอยู่หรือเปล่าส่วนในเรื่องของทางด้านเบลนะครับในในส่วนของฝั่งชายได้ออกมาขอโทษแล้วคือฝั่งเบลก็แน่นอนฝั่งหญิงคงคงไม่รู้สึกดีอะไรแล้วแหละในตอนนี้ครับแต่แต่คำขอโทษจากฝ่ายชายมันก็อาจจะเป็นคำขอโทษที่เป็นสุดท้ายแล้วกับฝ่ายหญิงที่แบบ คงคงเป็นคำที่ดีที่สุดให้กับฝ่ายหญิงแล้วในตอนนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับฝ่ายหญิงดีกว่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ น้องธีร์ด้วยนะครับในการที่แบบเออมันก็ต้องทำอาชีพเล่นดนตรีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนความไว้วางใจการที่จะปลื้มต่อหรือไม่ปลื้มต่อของเราแฟนคลับอย่างเงี้ยหรือแฟนเพลงก็ก็อันนั้นก็อยู่ที่ฝั่งนั้นแล้วกันนะครับยังไงแอดก็เป็นกำลังใจให้สองฝ่ายนะครับเพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีฝ่ายหนึ่งออกมาขอโทษแล้วอย่างเงี้ยครับ